สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ที่สื่อพลังงานเราตรงกันค่ะ ดึงดูดคุณเข้ามานะ วันนี้หมอเจมาชวนคุณอ่านไพ่ในลักษณะของการแรนดอมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ รับชมเพื่อความบันเทิงค่ะ วันนี้เรามาถามไพ่ให้ไพ่สื่อพลังงานสื่อความหมายออกมาค่ะ ส่องชีวิตเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่อยู่ในปัญหา หรือว่าคนที่คุณคาใจนะคะ เรามาส่องชีวิตเขาคนนั้นดูนะคะ อ่าสำหรับท่านที่ไม่มีประเด็นไม่มีคู่กรณีไม่มีปัญหาอะไรในความรักความสัมพันธ์ พลังงานในไพ่เซตนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าไพ่จะไปดึงดูดพลังงานของคุณท่านใดเข้ามา เพราะว่าในส่วนนี้เป็นเพียงการสุ่มเท่านั้นนะคะ ต้องเน้นย้ำว่าเป็นการสุ่มนะคะ ฟัง จากการเล่าเรื่องหน้าไพ่ของหมอเนี่ย ถ้าไปตรงจริตกับคุณท่านใด หรือถ้าไม่ตรงจริตกับคุณท่านใด ก็สามารถเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าดูจากหน้าไพ่วันนี้เราจะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ หมอต้องย้ำเพราะว่าบางทีบางท่านจะอินมากเกินไป เรามาดูนะคะ ส่องชีวิตเขาคนนั้น อม ขอเวลาเปิดไพ่สักเล็กน้อยนะคะ วันนี้ดูว่าไพ่อยากบอกอะไรเราหรือว่าหมอจะอ่านไปในลักษณะไหนนะคะ เห็นหน้าไพ่แล้ว <laughs> มันเป็นปัญหาจริงๆค่ะ อืม โอเค ขอดูใต้สำรับนะ ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าถ้วย โอเค พลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ หมอมองว่าถ้าเป็นช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ คุณกับเขาเนี่ย อ่ะ พลังงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ในกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ อ่ะ พลังงานของคนราศีกรกฎเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็พฤษภกันมังกรได้ด้วยค่ะ อืม พลังงานของคนที่อยู่ในราศีพิจิกได้ด้วยนะคะ มีไพ่ Tower ด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคารได้ด้วยนะ อืม ดูจากหน้าไพ่ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนคุณกับเขาเนี่ย จะมีความสัมพันธ์ในลักษณะของช่องทางออนไลน์นะคะ เป็นการคุยกันหรือว่าพูดคุยกันแบบอยู่ห่างๆ หรือว่าบางทีบางท่านคบคนทางไกลต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างวัฒนธรรมประเพณีอะไรก็ว่าไปนะ มันเป็นการแอบซุ่มแอบส่องกันอยู่นะคะ ซึ่งน่าจะไม่นานค่ะ อ่า น่าจะไม่นาน แล้วก็มีการปิดจบความสัมพันธ์กันไปเรียบร้อยแล้ว พลังงานเนี้ยคนที่คุณเกี่ยวข้องอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ และอีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงได้ด้วย แต่อีกคนหนึ่งจะเป็นคนที่เหมือน ไม่ได้คิดอะไรมาก หรือเป็นคนที่ชอบหาเงินชอบทำงาน โฟกัสกับเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เป็นหลักนะคะ แต่อีกคนเนี่ยอาจจะเหมือน รักแท้รักจริง หรือว่าเป็นคนที่ทุ่มเทขี้หึงขี้หวง หรือว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างหาเรื่องอยู่ตลอดเวลาก็ได้ หรือว่าคิดอะไรในใจคิดมากคิดแล้วก็มาเป็นปัญหาคิดแล้วก็มาพูดทะเลาะกันนะคะ ในหน้าไพ่เนี่ยในคนหนึ่งอาจจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องการมีชีวิตคู่หรือว่ามีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ อีกคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนอยู่กับบ้าน แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือว่าหึงหวงได้ด้วยนะคะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะดูจากหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการคบกันไปแบบเบื่อๆเซ็งๆนายๆ ไม่อ่าไม่เป็นที่พอใจนะคะ มันปล่อยวางไม่ได้หรอกแต่ว่าดูจากหน้าไพ่เนี่ยปล่อยวางไม่ได้แต่ก็ไม่อยากได้เออประมาณนี้เพราะว่ามันมีไพ่ ใน ห้าถ้วย ห้าถ้วยมันเป็นการเหมือนเททิ้งอะเหมือนเป็นการปล่อยออกไป มันมีการเศร้าโศกเสียใจนะ แต่ว่าก็คือไม่ ไม่รั้งไว้ในจุดนี้ หมอมองว่าไพ่พลังงานเซตเนี้ยเหมือนคุณสองคนน่ะไปจากชีวิตของกันและกันแล้ว ทีเนี้ยเราเข้ามาส่องในในเรื่องราวของเขานะคะ อันนี้เป็นเป็นไกด์ไลน์เล็กๆน้อยๆสำหรับคุณสองคนนะคะ ซึ่งวันนี้หมอเปิดเรื่องราวมาอยู่ประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวเรามาส่องชีวิตเขา ถ้า พลังงานในหน้าไพ่ตรงคุณค่อย กระเถิบไปฟังต่อในเซตถัดไปที่หมอจะเปิด แต่ถ้าพลังงานมันไม่ตรง เปิดมามันไม่ตรงแล้วคุณออกไปผ่านปิดจบไปได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าอันเนี้ยก็คือถ้าคุณที่มีเรื่องราวคล้ายๆที่หมออ่านมาเนี่ย เราค่อยไปต่อนะคะ อ่ะ เรามาดูต่อในพลังงานหน้าไพ่ ชุดที่สองค่ะ เรามาส่องเรื่องราวของเขาดีกว่าว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขารู้สึกอย่างไร หรือว่า เขาทำอะไรอยู่นะคะ หรือว่า อ่ามันมีอะไรที่หมอจะอ่านเพิ่มเติมได้บ้างนะ ขอเปิดเลยแล้วกันอ่ะ ส่องชีวิตของคนคนนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในพลังงานของเมถุนตุลกุมอ้าหมอหมุนไพ่รอบทิศทาง คนเกิดวันอังคารนะคะ ไพ่ยังขึ้นมาแนวแนวเดิมอยู่เลย อ่ะ คนที่เกิดในราศีกรกฎเมษสิงห์ธนูนะคะ กรกฎพิจิกมีนได้ด้วยค่ะ เมถุนตุลกุมพฤษภกันมังกรนะคะ อืม ขอดูใต้สำรับว้าวเดอะซ่า เขาคนนั้นของคุณนะคะ เขาคนนั้นของคุณ อืม หลังจากที่ผ่านมาคุณกับเขาเนี่ยตั้งแง่ใส่กันนะคะ พ่อแง่แม่งอนแล้วก็จบกันไป ทีเนี้ย พอจากเหตุการณ์ตรงนั้น มันเป็นเรื่องราวที่จบไปก็จริง แต่ว่าดูจากหน้าไพ่เนี่ย ตัวเขายังไม่ได้ปล่อยวางความคิดจากคุณเลย ยังไม่ได้ทิ้งความรู้สึกหรือยังไม่ได้เลิกคิดถึงคุณนะคะ ยังมีความต้องการที่อยากจะมาพบมาเจออยู่เลย แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ มีความ เหมือนสองจิตสองใจอยู่ในตัวเอง เหมือนเป็นคนสองบุคลิก หรือว่าบางทีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีความคิดแบบเด็กๆ อารมณ์แบบเด็กๆ หรือใจร้อนแบบเด็กๆก็ได้นะ แบบ อืม มันเหมือนคนเอาแต่ใจนะคะ เป็นพลังงานของ อาจจะว่าคุ้มดีคุ้มร้ายก็ไม่เชิงนะคะ เหมือนเป็นพลังงานของคนทางไกลที่ค่อนข้างจะมีอีโก้แรง หรือว่าเป็นคนที่มีอัตตาตัวตนสูง ศักดิ์ศรีเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ดูจากหน้าไพ่ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาเนี้ย เหมือนตัวเขาอ่ะจะมีการเดินทางไปโน่นมานี่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็การไปเนี่ยก็เพื่อ ผลประโยชน์ การหาเงิน การสร้างรายได้ หรือว่าที่ที่เขาไปเนี่ยคือเขามักจะได้เงิน นะคะ แต่ว่าการเงินของเขาอ่ะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ คือไปแต่ละที่อ่ะมันได้นะ แต่ว่ามันได้ไม่มาก แต่ว่าเออ ก็ ก็ได้นั่นแหละ แต่ว่ามันได้ไม่มากนะคะ อ่า ดูเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยจะมีการส่องคุณอยู่เรื่อยๆนะ มีการส่องไปมาหรือว่ามีการอ่า ดูนั่นนู่นนี่ผ่านโซเชียลของคุณ หรือว่าถ้ามีการบล็อกกันไปเนี่ยอาจจะเปิด ไอ ดี ใหม่ขึ้นมาเพื่อส่องคุณนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี้ย ดูจากหน้าไพ่เนี่ย เขาก็ดูคนอื่นด้วย คือในพลังงานของเขาเนี่ยเป็นพลังงานของคนเจ้าชู้ อาจจะอยู่กับบ้านแต่ว่าเจ้าชู้ เจ้าชู้อยู่กับบ้านนั่นแหละ หมายถึงว่าถ้าอยู่กับบ้านก็หมายถึง อ่า ส่องคนอื่น คุยกับใครในโซเชียลติดต่อคนนั้นทีคนนี้ทีหรือจีบหวานเสน่ห์ไป แต่ว่าจริงๆแล้วใน ในเขาเองเนี่ยจะเป็นคนหวงพื้นที่ส่วนตัว จะเป็นคนโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง คือคุยจริงแต่เหมือนไม่เอาใครจริงอะค่ะ เออ ดูจากหน้าไพ่เนี่ย เขาอาจจะชอบคนสวย คนหน้าตาดี หรือว่าเป็นคนที่โดดเด่นในสังคม หรือคนที่ถูกจริต หรือว่าคนที่อาจจะเข้ามาคุยกับเขาในลักษณะของการยั่วยวนได้ด้วยนะคะ คนของคุณเนี่ยจะใช้ชีวิตหนึ่งในการเดินทางทำงาน เดินทางไปโน่นมานี่ การแสวงหาเงินทองหรืออะไรก็ตาม การทำงานหนึ่ง สอง เดินทางเพื่อไปพบใครสักคนที่อายุน้อยกว่าแต่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกันหรือมีความรักให้กันนะคะ แสดงว่าตอนนี้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในพฤษภกันมังกรได้ด้วยนะคะ พลังงานนี้ แล้วก็ช่วงเนี้ยระหว่างคุณกับเขาที่ยังมีปัญหากันเนี่ย เขาก็ยังส่องคุณ แล้วการส่องของเขาอ่ะก็ส่องคุณแบบหึงหึงหวงหวงด้วยนะ อ่า มันเป็นอารมณ์ของคนเหมือนเอ่อหมาห่วงก้างอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แล้วก็ในหน้าไพ่เนี่ย คือการส่องเนี่ยเขาจะเห็นว่าคุณโดดเด่นดูดีหรือคุณสวยขึ้นหรือคุณมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นเป็นออปชันที่คุณดูดีนะคะ ดูจากเนี้ยเหมือน energy ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างยัง ยังไม่สามารถที่จะลืมความรู้สึกแบบเดิมๆได้ เป็นอารมณ์ของคนที่เฝ้าส่องอยู่เงียบๆด้วยความหึงหวงนะ อ่า หมอมองในลักษณะของความหึงหวง เพราะว่ามันมีห้าดาบเข้ามา แล้วก็มีไพ่ของสี่เหรียญเข้ามา แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะมองได้ว่าความรู้สึกที่เคยมีปัญหาขัดแย้งในใจหรือการคุยกันแบบไม่ลงรอย ความรู้สึกนั้นก็ยังติดในใจเขาอยู่นะคะ อาอารมณ์ประมาณนี้ที่ส่องเขาเขาอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มในสิ่งที่จะเกิดขึ้นดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ หมอไม่มีสคริปต์นะ หมออ่านไปเรื่อยๆ หมออาศัยการอ่านไพ่สดหมอถนัดกว่าการทำสคริปต์ อ่ะ วันนี้เรามาต่อที่แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ เรามาดูกัน ขอใช้ไพ่แม่มดต่อนะคะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้น แนวโน้มของเขานะ ขอดูใต้สำรับค่ะ แนวโน้มของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อ่า เหมือนกับว่าเขาจะมีงานค่อนข้างจะเยอะนะคะ เหมือนมีงานเข้ามาเยอะ มีการเดินทาง การงานของเขาค่อนข้างจะดี แล้วมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศได้ด้วย หรือว่าติดต่อกับคนต่างประเทศ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนทางไกลได้ด้วยนะคะ อ่า มีความโดดเด่น มีความสุขในชีวิตของเขานะคะ มีความชัดเจนเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ อ่า ถ้าสมมติว่ามีเรื่องทางกฎหมายหรือการ อ่า จดทะเบียนหรืออะไรพวกเนี้ย จะ จะ จะจดจะหย่าอะไรพวกเนี้ย คือก็จะชัดเจน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือรักสามเศร้าของเขาก็ยังคงอยู่นะคะ แต่พลังงานเนี้ยดูเหมือนว่าถ้าเขามีครอบครัวเขาก็ยังจะใช้ชีวิตเหมือนคนโสด แสดงออกกับคนที่ในความสัมพันธ์เขาหรือว่าในคนที่เขาไปจีบหรือในคนที่ อ่า เขาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย เขาจะแสดงตัวแบบโสดๆนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆ เพราะว่ามีแฟนอยู่ ก็ยังมีคนอื่น แล้วก็ยังแสดงออกด้วยความเหมือนทำตัวแบบโสดๆอยู่ เพราะฉะนั้นแนวโน้มของเขาเนี่ยมันจะเป็นแนวโน้มของคนที่ค่อนข้างจะอยู่กับตัวเองเยอะ หรือว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัว อาจจะหาเงินง่ายนะคะ อาจจะหาเงินง่าย หรือว่าอาจจะมีรายได้ดี เหมือน อ่า มีคนอื่นเปย์เขาอย่างเงี้ย แล้วเขาเอาไปเปย์คนอื่นต่ออย่างเงี้ย คือหน้าไพ่มันเป็นไพ่ของลักษณะของคนที่หาเงินง่าย หรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามา แล้วก็สิ่งที่เจออยู่ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในแนวโน้มของเขาเนี่ย มันเป็นแนวโน้มของคนที่ยังมีปัญหารักซ้อนอยู่ มันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ อ่า ยังคาราคาซังไม่ขาด แต่ว่าถ้าดูจากไพ่เนี่ย ดูเหมือนว่าคนที่เกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย จะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ แนวโน้มนี้ดูเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานหรือลงตัวหรือลงรอยกับ คนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะมีครอบครัวอยู่แต่มันมีไพ่สามดาบ แล้วมันไปปิดจบที่ไพ่เก้าเหรียญหมอก็เลยว่าความรักของเขาก็ไม่ลงตัวเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างใช้ชีวิตหรือว่านานๆไปเจอกันมากกว่านะคะ ถ้าการอยู่กับครอบครัวเขามีความสุขเนี่ยก็เหมือนจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ เพียงแค่เขามาเจอกันแล้วเขาก็แยกไปอยู่ต่างหากมากกว่า เพราะดูจากหน้าไพ่เนี้ยมันเหมือนความชัดเจนว่าชัดเจนว่าต่างคนต่างอยู่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของเหมือนลักษณะคนโสดหรือการอยู่คนเดียวอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าก็ยังเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่า หรือว่าเกี่ยวข้องกับทางครอบครัวอยู่ หมอก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะเหมือนชีวิตเขาได้อิสระในการที่จะคบหาใครหรือว่าเขาแนวโน้มของเขาคือการแบบอยู่คนเดียวหรือว่าใช้ชีวิตคนเดียวมากกว่า ถ้าการมีแฟนหรือการมีใครเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่จะวนกลับมาเจอหรือว่าเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแบบไปไปมามาไปไปกลับกลับอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณจะอยู่ในรูปแบบใดนะ แนวโน้มของคุณนะคะ แนวโน้มของคุณสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อกี้เป็นแนวโน้มของเขานะ เดี๋ยวเรามาส่องคุณที่เข้ามาส่องไพ่เซตนี้ดีกว่า คุณที่มีพลังงานที่เชื่อมโยงสัมพันธ์หรือดึงดูดพลังงานมาตรงกันนี้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณไม่ตรงกับพลังงานหมอ อันนี้ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องหน่อย ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าส่วนเนี้ย รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไหนๆคุณก็เสียเวลาเข้ามาดูแล้ว คุณก็ดูให้จบเลยก็ได้นะ <laughs> ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะคะ แนวโน้มของคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยที่เข้ามารับชมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนะคะ จริงจังกับ ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ไม่ใช่คนที่ทำอะไรเล่นๆ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะเป็นคนหน้าตาดีด้วย มีความรู้ด้วย แต่ว่าเป็นคนที่ สวยอาภัพ อืม <laughs> อืม เป็นคนที่ หน้าตาดีไม่มีแฟนก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ผ่านความล้มเหลวจากชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่บางท่านอาจจะเป็นสายข้าราชการครูบาอาจารย์ หรือทำงานรัฐวิสาหกิจสายการปกครองได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ให้ความรู้แก่คนอื่นได้ หรือว่าเป็นคนที่มีภูมิความรู้ค่อนข้างดี แต่ว่าหน้าไพ่เนี่ยของคุณน่ะคุณดูเหมือนจะเบื่อหน่ายเรื่องของชีวิตคู่นะคะ คนในความสัมพันธ์คุณอาจจะเอาแต่ใจ หรืออาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุยกันทีไรก็ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันเสียที บางทีคุณที่อยู่ณสถานะตอนนี้อาจจะเป็นคนเก่ง หรืออาจจะเป็นคนสายมูก็ได้นะคะ เป็นผู้หญิงที่ อืม เหมือนกับมีความเข้มแข็งในตัวเอง เพียงแต่อาจจะคิดมากหน่อย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เหมือนมีตังมีฐานะดี หรือว่ามีความพร้อมส่วนตัวนะคะ สถานะของคุณเนี่ย ถ้าถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย ไพ่บอกว่าคุณก็จะมีเพื่อน หรืออาจคุณอาจจะมีสังคมเพื่อนของคุณ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็จะยังยืดเยื้ออยู่นะคะ ถ้าเป็นไพ่ของการรอคอย มันอาจจะเหมือนไม่ได้รอสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณอาจจะใช้เวลาไปกับเพื่อนฝูงหรือกับงานที่คุณทำ หรือบางทีบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือการให้ความรู้คนอื่นได้ด้วย เป็นหมอดูได้ด้วย หรือว่าเป็นคนที่มีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องในเมษสิงห์ธนูได้ด้วยคนราศีกุมได้ด้วยนะคะ กรกฎพิจิกมีนได้ด้วยคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันพฤหัส คนราศีสิงห์นะคะ อ่า หมออ่านครบไหมเนี่ย อ่ะ อ่านครบนะคะ ดูจากหน้าไพ่นี้ชีวิตของคุณก้าวย่างสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในที่หมออ่าเคยพูดถึงการย้ายของดาวมฤตยูเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ อาจจะส่งผลไป ในช่วงระยะเวลานี้ไปจนถึงเจ็ดปี แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีดาวราหูย้ายด้วย มีดาวหลายดวงย้ายเลย ทีนี้มันอาจจะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงไม่แน่ไม่นอนอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเช็คดวงชะตาหรือมีโอกาสที่คุณจะสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อหนุนชะตาตัวเองจะดีมากๆเลย เพราะว่ามีไพ่ของครูบาอาจารย์ มีไพ่ของอ่าการมูเตลูเสริมดวง หรือว่าเป็นช่วงของจังหวะที่คุณอาจจะตั้งจิตตั้งใจหรือว่าการตั้งใจทำอะไรโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับงานกับเงินจะดีมากๆเลยนะ ถ้าในกรณีที่คุณความรักไม่ค่อยสมหวังนะไม่ต้องโฟกัสกับสิ่งนั้น เราคิดว่าในหน้าไพ่เนี้ยคุณน่าจะเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็จะเป็นคนที่เก่งกับงาน เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้นะคะ แล้วก็ดูจากหน้าไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ที่คุณสามารถที่จะมีความสุขได้กับตัวเอง หรือมีความสุขได้กับเพื่อนฝูงโดยที่ไม่ได้รอให้ ใครมารัก หรือว่าไพ่เซตนี้อาจจะเป็นไพ่ที่ เป็นการเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมา หรือว่าเป็นไพ่ของคนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะ อาจจะมีการโยกย้าย การเดินทาง การ การเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ สำหรับบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะมีการย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนงานเปลี่ยนดวงชะตาของตัวเองแก้เคล็ดดูนะคะ ขอให้คุณทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ